สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆมา เข้าป่าด้วยกันนะครับ วันนี้ผมจะมาเก็บ เฟิร์นก้านดำนะครับผม เก็บเฟิร์นก้านดำไปทำอะไรนั้น ก็จะเอาเฟิร์นก้านดำไป ตกแต่ง โหลปลากัดนะครับ คือเอาไปใส่ในโหลปลากัดนั่นเองนะครับผม ก็อยู่ใน สวนยางนะครับผม นี่ครับข้างหลัง ก็เป็นสวนยางนะครับ เฟิร์นเนี่ยเฟิร์นก้านดำเนี่ยนะครับ ก็ จะชอบอยู่ตามที่ชื้นนะครับผม ที่ชื้นแล้วก็ที่ร่มนะครับ ก็มี เยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยว ผมขอเดินสำรวจก่อนนะครับ ว่าตรงไหนเยอะนะครับผมก็ ไม่ได้เก็บเยอะนะครับ ก็คือ ตั้งใจจะ พาเพื่อนๆมา สำรวจแหล่ง เฟิร์นก้านดำด้วยนะครับผมว่าเขา ชอบที่แบบไหนนะครับ อยู่ในป่าแบบไหนนะครับผม นี่นะครับป่ายางนะครับ นี่นะครับ ก็ ผมจะใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ ก็ อาจจะ มุมกล้องอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสลับเป็น กล้องหลังนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ ดูต้นเฟิร์นนะครับ เข้าป่านะครับ วันนี้เข้าป่า ก็ป่ายางนะครับผม ก็อาจจะรก เดี๋ยวผมหา แหล่งที่มันเป็น ที่ชื้นๆนะครับผม ก็ต้นเฟิร์นก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม เฟิร์นก้านดำนะครับผม ก็ลำต้นของเขาก็จะเป็น สีดำๆแบบนี้นะครับ เขาชอบขึ้นตามที่ มีน้ำขังนะครับ หรือที่ที่มัน ชุ่มชื้นนะครับผม เขาจะไม่ชอบ ที่แห้งๆนะครับผม ก็ตามป่ายางก็มันจะร่มนะครับ ก็จะเป็นที่ชื้นนิดนึงนะครับผม นี่นะครับผม ตรงนี้หนึ่งกอ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปสำรวจ อีกแถวนึงนะครับผม เดี๋ยวต้องเดินสำรวจนะครับผม เพราะว่าเขาจะอยู่กัน กระจายนะครับผม ตู้ปลานะครับผมก็ ตกแต่งได้หมดนะครับผม ตู้ปลานะครับ ก็ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะครับผม ก็ ตรงนี้อีกกอหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม ก็สวยนะครับผม สวยมาก เดี๋ยว เดินสำรวจรอบๆแป๊บหนึ่งนะครับผม มันจะมีคล้ายๆต้นเฟิร์นด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าคนไหนไปเก็บก็ ดูดีๆนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ต้นเฟิร์นก้านดำนะครับ ต้นเฟิร์นก้านดำก้านของเขาก็จะสีดำนะครับผม ก็สังเกต ง่ายนะครับ ก็เป็นป่านะครับผม ตรงนี้ก็หนึ่งกอนะครับผม ก็ เดี๋ยวดูว่ามันจะ มีเยอะไหมนะครับผม ก็ผมจะเตรียมถุงนะครับ ถุงมาใส่นะครับ ก็เอาไม่เยอะนะครับผม เอาไปแค่สัก 5-6 ต้นนะครับ 5-6 กอนะครับผม เพื่อไป ใส่โหลปลากัดนะครับผม เพื่อความสวยงามนะครับ สำหรับคนที่ หาพืชน้ำหรือว่า หา พืชที่ใช้ตกแต่ง พวกโหลปลาพวกตู้ปลาเนี่ย หายากเนี่ยก็สามารถใช้ต้นเฟิร์นก้านดำตกแต่งได้นะครับผม ตรงนี้มีอยู่ หลายกอนะครับผม เดี๋ยวผมก็ทยอยเก็บไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ ทีละกอ ก็ ก็หลักการเก็บ นะครับผมก็ให้เพื่อนๆรวบนะครับรวบทุกต้นนะครับ รวบทุกต้นนะครับผมรวบแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ดึงนะครับผม ให้เขาขึ้นมา ทั้งโจทย์นะครับทั้งรากนะครับผม ดึงเลยนะครับผม ต้นของเขาจะแข็งนะครับ เขาก็ไม่ขาดง่ายๆนะครับผม นี่นะครับผม รากของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว จะไปตัดแต่งอีกทีนึงนะครับผม เพื่อให้ใส่โหลปลากัดได้แบบเหมาะสมนะครับ ก็ อยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ นี้ผมเอาเลยนะครับ ฝั่งนู้นมันจะรก ผมเจอฝั่งนู้นเยอะนะครับผม แต่ว่าผม เดินดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ เผื่อว่ามันจะมีพอให้ผมได้เก็บนะครับ ผมไม่ต้องไปฝั่งทางนู้นอีกนะครับผม ก็ นี่นะครับ ตอนนี้สูงมากนะครับผม นี่เพื่อนๆ เอาเฉพาะต้นที่แบบใส่โหลได้พอดีนะครับ อย่าให้เขาสูงมากนะครับผม นี่นะครับก็ ผมจะรวบแบบนี้นะครับผมก็ดึงขึ้นมานะครับ นี่ขึ้นมาทั้งโจทย์ ก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับ นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็กอนี้หนึ่งกอนะครับ กอนี้น่าจะสูง ผมเลือกที่ต้นเล็กๆนะครับ เพราะว่ามัน จะใส่โลง่ายนะ ก็ต้นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับฝั่งนี้นะครับ หรือไม่ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหน เจอเง่ามันนะครับเนี่ย เจอรากแบบนี้นะครับเนี่ย ก็ เกี่ยวรากขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ดึงขึ้นมาทั้งรากนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่เพื่อนๆ ก็ นี่นะครับผม เดี๋ยวจะต้องเอาไปล้างอีกทีนึงนะครับ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม ใส่ไว้แค่แบบ สวยงามนะครับ สำหรับการ ขยายพันธุ์ต้นเฟิร์นนะครับ ก็ นำไปปลูกไว้ในกระถาง ได้เลยนะครับ ภาคใต้นะครับผม ก็ ในสวนยางนะครับ แน่นอนที่สุดนะครับ มีทุกสวนยางนะครับ สำหรับต้นเฟิร์นก้านดำนะครับผม อาจจะบางๆนิดนึงนะครับผม แต่ก็มีนะครับ ก็นี่ครับ ใบเขาจะเป็น ใบของเขาก็จะเป็นก้านๆนะครับผม ก็ จะดูง่ายนะครับผมเมื่อเข้าในป่ายางแล้วนะครับ นี่นะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็มีอยู่2อย่างนะครับผมใบคล้ายๆกันนะครับ ก็ แบบนี้ไม่ใช่ก้านดำนะครับ ไม่ใช่เฟิร์นก้านดำนะครับ เฟิร์นก้านดำก็ ใบ ปลายก็จะ ไม่เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ ไม่เป็นแหลมๆแบบนี้นะครับ ก็จะดูง่ายนะครับ แตกต่างกันเลยนะครับ ระหว่างซ้ายมือไม่ใช่นะครับ ฝามือเนี่ยเป็นเฟิร์นก้านดำนะครับผม ก็ ดูง่ายนะครับ ไม่หลงหรอก กอนี้สวยมากนะครับ นี่เพื่อนๆก็พยายามดึงอย่าให้ขาดนะครับ ค่อยๆดึงนะครับผม ส่วนมากเขาจะเป็นรากของเขานะครับเนี่ย เราดึงได้เลยนะครับ จะเป็นรากแบบนี้นะครับ ก็ ดึงเลยนะครับผม เขาจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ ผม ดึงกอนี้ด้วย หารากไม่เจอก็ ดึงได้แบบนี้นะครับ ก็ได้1ถุงแล้วนะครับ ก็น่าจะพอแล้วนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยว กลับบ้านไป ล้างกันนะครับผม เดี๋ยวเอา เศษดินเศษขยะออกนะครับผม จากต้นของเฟิร์นนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต เดินทางกลับบ้านนะครับ